สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับ
แม่ค้าจะเอ่ออารมณ์ดีมากเลยนี่
วันนี้รายการ sabai trips จะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวที่หลวงพระบางกันนะครับ
อยู่ที่นี่เขาจะทำถ้วยต่อถ้วยชามต่อชามนะครับ
แต่เราก็ได้มาแวะเติมพลังที่ร้านข้าวเปียกนะครับ
จะได้รสชาติอร่อย
ข้าวเปียกริมริมถนนนะครับใกล้กับ
เปิดแต่เอ่อจากโมงห้าจากโมงเลย
ร้าน joma café นะครับ ใกล้กับวัดธาตุน้อยนะครับหลวงพระบาง เจ้านี้คือเด็ดมากครับ อร่อยมากครับ เขาทำหม้อต่อหม้อเลยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับผมในรายการ sabai trips เหมือนเดิมนะครับวันนี้รายการ sabai trips จะพาจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ตลาดมืดหลวงพระบางนะครับ จะสุขแค่ไหนจะสนุกแค่ไหนไปติดตามมาชมกันเลยนะครับ ตลาดมืดหลวงพระบางนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดมืดหลวงพระบางกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนน คนเดินนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับช่วงนี้ ถนนคนเดินหลวงพระบาง ห่อหมกปลาเด็ก ตรงนี้ก็คือ ขายของทั่วไปนะครับ ขายของที่ระลึกมากกว่านะครับตรงนี้ ตลาดมืดหลวงพระบางนะครับ เราจะเดิน เที่ยว ตลาดมืดหลวงพระบางไปสักพักนะครับ อืม
Cái chỗ chờ này này, chỗ lúc mà mua vé đấy là nhìn xuống cái này được. Đến tối họ.
ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นพระธาตุภูศรีนะครับ และที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือ ตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ ตลาดมืดนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับ เจ้าถิ่นวิ่งเร็วมากครับ เหนื่อยมากครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ผ่านมาอีกเลเวลหนึ่งแล้วครับนี่ ภาษาเราเขาเรียกว่าปี้นะครับ ปี้ละสิบบาทนะครับ หรือว่าตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นเลยครับ โอ้ ป่าไม้เขียวขจีมากครับพี่ เราก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ยตอนนี้ทั้งเหนื่อยแล้วก็สนุกมากครับ เมื่อกี้ได้เจอเพื่อนๆคนไทยนะครับเขาบอกว่ามาแต่พัทยานะครับ เขาก็เป็นสายเดินสายวอล์กแบบพวกเรานี่แหละครับ โอ้โหครับ <laughs> สบายดี นี่ครับทางขึ้นนะครับ โอ้ จะมี คนต่างประเทศนะ มาเดิน ตรงนี้ก็คือตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อตะกี้นะครับ แต่ว่าเดินขึ้นมานี่เหนื่อยมากครับเนี่ยตรงนี้ จะมีต้น ต้นจำปานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปข้างบนนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ แต่ผมก็เหนื่อยมากครับ ฮัลโหล <laughs> ฝรั่งก็เริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับตรงนั้นครับที่เราไปยืนอยู่ ถ่ายวิวนะครับ ตอนนี้เหนื่อยมากครับท่านผู้ชม โอ้ย ไม่ได้ขึ้นเขามา แบบนี้ก็นานแล้วนะครับ บริเวณโดยรอบครับต้นมงต้นไม้ ต้นไม้ที่นี่จะใหญ่มากครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ พระธาตุภูสี เหนื่อยมากครับวันนี้ ได้เหงื่อเลยครับ นี่ครับ พระธาตุภูสีหลวงพระบาง ฝรั่งเยอะมากครับ ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่พระธาตุภูสีหลวงพระบางนะครับ ฝรั่งเยอะมากครับ
มาขึ้นพระธาตุภูศรีวันนี้ทั้งเหนื่อยและก็สนุกมากครับ คนไทยคนฝรั่งเยอะเยอะมากครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะทำบุญยกพระที่พระธาตุภูศรีนะครับ
ได้เลขที่หกนะครับ
ก่อนจากกันไปผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ